ไหลเข้ามาหา GH ครับผม Shockwave ดึงมา Fade Bolt ตัด damage ไปแล้วก็ First Blood ไมคอนโทรครับ ตีใส่นิโก้นิโก้ damage หายผมเจอช็อตจากด้านรูบิกฮะ
Normally, normally.
ไหลกันมาต่ออีกครั้งสกีว่ากระชากใส่นิโก้ครับนิโก้เรียบร้อยหลับไม่ทันครับผม FNG และ GS ก็ถอยครับผมเจ็บๆอยู่ฮะทุบไปใส่ FNG ครับไมคอนโทร เอาอีกแล้วครับผม มาแบบไม่หยุดไม่ยั้ง ดูเอาเบรดไปครับผมยิงกดต่อเนื่องเรื่อยๆฮะโอ้ยเจอจากคีโร่กดหยาบอยู่เหมือนกันละลายเกราะ ปาพินลิกซ้าขึ้นมาครับลิม ทางด้านวีฮาก็เล่นกับขวดได้อยู่เหมือนเดิมฮะดูเอาเบรดไปอีกที แล้วก็ตามด้วยลิควิดไฟด้วยฮะ ทางด้าน GS จัดการ FNG แล้วด้านล่าง ยังเดือดเลยครับตอนนี้ รัวๆครับผมเบนกับเอมเบอร์ยืนไม่ไหวฮะ สกอร์ผม 0-3 ครับทีมนิกมาต้นเกมครับฆ่าแบบเดือดๆไซนิกแชบมาโอ้และลูนเฮดด้วยครับลิม จิมยับยับยิงไม่ออกครับเจอลิควิดไฟแต่ก็ยังได้ครับ damage แรง
จาคิโร่กลาง
จิมอีกแล้วรอบครับผมและทางด้านตัวของฝั่งเชสจะเข้ามายกหรือเปล่ายกไม่ทันนะ ยกมาต่อครับเทเลเคเนซิสแล้วก็ลิง damage กันไปผมเรียบร้อยครับทางด้านตัวของฝั่งแฮนสเคนตายฮะ วาร์ปซ้อนมา2เลยครับทางด้านทีมนิกมาฮะ น่าจะเป็นเกมที่ช่วยซ้อนนะจากฮีโร่รัวๆแล้ว ไหนแม่หลับลงไว้ครับผมโอ้ตามหลังมาครับทางด้านแฮนสเกน แฮนสเกนจะโดนไล่หรือว่าใครโดนไล่ครับโคโน2เลยแล้วกันครับเปลี่ยนเป้าหมายโอ้มาโคพลายยาก2ครับผม นี่นะ combo ที่ว่าไว้ แต่ยังไงต่อเอสโยังยืนไว้ผมในช่วงแรกๆครับ ทางฝั่งนี้ตียับยับไปเรื่อยวีฮาตายผมส่วนเอสโก็ไม่รอด double kill ครับโอ้เจอลิง damage มาฮะทางด้านนี้ครับลิมพยายามหนืดไปต่อลิมตายครับผมลิง damage มาหนักจัดเลยฮะ RMN สกอร์เป็น3-7ครับ damage ไม่พอไม่เป็นไร link damage เลยแล้วกัน แอบฟาร์มต่อเนี่ยครับผมและเทเลกันซิสหรือเปล่าโอ้โหเจอฟีนกลิฟจับล็อกไว้ครับวีฮา ไม่ทันครับผมก๊อปปี้ฟีนกลิฟไปครับ GS ไนแมนถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับผมแอบขโมย ulti ไปแล้ว
Dire's top tower has some radiant shaped holes.
GS สลับ skill ไม่ทันครับ FNG ทางด้านนี้ก็สกิลเวอร์ถอยออกไปครับไมค์คอนโทร
Is Dire going to let that middle tower fall?
วีฮา เข้าไป ลึกครับเพื่อนซ้อนไม่ทัน smoke มา smoke แตกครับผมโดดใส่นั่น FNG ฮะ โดดย้ำต่อโกเลมเลยแล้วกันครับผม ทางด้านนี้จับยกไป FNG เรียบร้อยฮะไนแมร์แชร์ไนแมร์กันไว้ครับ โดนนั่นเอ็นฟีเบิลต่อฮะมิราเคิลโดดรีเทคกันอีกที เข้าไปครับ GS พยายามดึงโพซิชันแล้ว RP จับรวบมาผมทางด้านนี้ฟรีนกรีจับล็อกไว้ผม RP เวลจับต่อพยายามจะฮิวด้วยซันเลครับผมฮิวไม่ไหวแล้วหรือเปล่ามีซูเปอร์โนวาผมแต่ซูเปอร์โนวาไม่น่าได้ผมและเอสโฟตายกับนิโกเบบี้ครับ RP แบบเต็มข้อ double damage ด้วยครับแม็กนัท หย่อนลงด้านล่างไหลกันต่อครับนิโกเบบี้ตีไปที ซันเลอัดทางด้าน V5 ผมแรมนั้นอีก ดูเอาเบรดไป RP เวลอีกแล้วฮะ แรมนั้นต่อโอ้โหแรมนั้นยังเหนืด เปลี่ยนเป้าหมายไปฆ่าไอเมนไม่ยอมแลกครับ GS เข้ามาแล้ว จับยกไปเทเลคเนซีผมลักโคโนมา2อีกครั้งครับผมดังเทลยัดไอเมนลิงดาเมจไม่ทันครับผมจังหวะนี้ทางด้านนี้มาโคพลายคอมโบกันไปซูเปอร์นว่าอยู่วงนอกไม่โดนใครครับทามเดเรชั่นย้ำต่อเอสโมตายแรกกับไมโครโทมิลเคิลวาร์ปกลับไปแล้วฮะ เสียไป3กับนิกมารอบนี้ส่วนด้านทีมอาริอันเสียไป2ครับ ก็เปลี่ยนไปเป็นนั่นซันเรย์ครับผม GH ดาวก็ในบลิงครับไอผ่านเปิดมาใส่นั่นเบนครับผมจังหวะนี้ซิลิเชนจับล็อกย้ำต่อโกเลมสวนไปลิงดาเมจมาเต็ม GS ผมยังเซฟซันเลไม่อยู่ฮิวให้เพื่อนผมแต่ฮิวไม่ไหวผมวีฮาตายครับ ด้านเฟเลตบอยเข้ามาผมแล้วเปิดมาไข่ผมเปิดเซิร์ฟตีไข่แตกไปครับผมแล้วถอยครับพี่ละเข้าไซนิกแชมผมหนืดกันไว้ครับเข้ามาจิ้มย้ำต่อยกระโดดตีครับผม GS แตกพ่ายผมกระโดดถอยออกครับถึงได้ผมพี่ละเข้าฮะ นิโคเบบี้ครับผมกระโดดตีรีเช็คย้ำอีกรอบผมดาวก็เทลซันเปล่าเอสโมไม่ทันครับผม แล้วก็ค้ำมาตีทาวเวอร์ย้ำอีกทีช็อคเวฟปาดใส่ด้านเอสโม ฝ่ายด้านไมโครโทมี RP ครับผมแต่ว่าไม่มีบลิง เข้าไปทำเกมฟีดเกมจับล็อกไวสกีเวอร์ไป RP จับรวบมาไม่ติดครับผมใส่หนักดึงด้าน FG ไว้ FG ตายหมดแต่มิลเคิลโดดรีเลือดเดียวดิสอาร์มใส่ถึงด้านเทมล่าใส่ดิแทมหนึ่งด้านมิลเคิลไว้หลบปุ่มไปต่อกับไอผ่านล็อกไว้ที่นิโกเบบี้ครับเจอบอดี้บล็อกโกเลมบอดี้บล็อกโกเลมบอดี้บล็อกย้ำต่อเล็มนั้นไปถอยได้หรือเปล่านิโกเบบี้เรียบร้อยผมเจอด้านวีฮาฆ่าไปครับ ดาวก็เดินสัญญาณไปที่มิลเคิลผมเอาไอ้ผ่านแล้วแล้วโคโนใส่กับมาโคพลายผมจังหวะนี้อาร์พีเวลย้ำต่อผมแหลกลานกันหมดแล้วมิลเคิลออกไม่ได้ผมเจอแฮสเกตฆ่าไปผมอาร์พีจับรวบมาเต็มผมมิลเคิลซื้อเกิดมันยัดกันต่อครับผมโดนตีไปวอมโบคอมโบลิงดาเมจไอเป็นทริปเปิลคิวเลยครับ และนี่กระโดดมาตีใส่นิโกะนิโกะกระโดดถอยออกไปไอ้ผ่านไล่มาไม่ทันครับผมไล่ตามต่อครับผมถึงด้านโดนโดดไปชาวอกไม่ถึงนิโกะครับ สกีเวอร์กระชากไปจับยกมาต่อฆ่าคนแล้วกันผมแตกพ่ายมาแฮสเกตเรียบร้อยผมแฮสเกตมีซื้อเกิดครับอาร์พีเวลดึงไว้กับผมแล้วซันเลปาดยาวจีเอสก๊อปปี้ซันเลฮะใส่นิโกะนิโกะปิงมาผมกระโดดเข้าใส่บินเข้าเบอร์เซิร์ฟตีเรียบร้อยนิโกะตายครับซื้อเกิดมาผมด้านฟินิกครับจะเอาคืนหรือเปล่ารีเทคเอาไมโครโทปิงครับผมขอบใกล้ๆไมโครโทปั๊บเอ็มพาวเวอร์ให้มิราเคิลมิราเคิลหัวใส่ดิสอาร์ใส่ลิมลิมลงมาลิมลงมายังไงต่อลิมลองหรือเปล่าซันเลป่าใส่มิราเคิลครับไอ้ผ่านเปิดมาอยู่ที่นั่นฟินิกไว้ครับผมแล้วก็โดดตีใส่ด้านลิมเรียบร้อยไปเปิดเซิร์ฟตีเปิดเซิร์ฟตีเรียบร้อยกับลิมตายใส่ดากอนไนต่อดากอนไนเอสโไม่รอดครับ มาตายบนลูปครับผมไนแมนหลับลงไว้แชร์หลับกันไปไอ้ผ่านเปิดสุริยาไม่โดนช็อคเวฟดึงเข้ามาครับแล้วลิง damage ไปคนอยู่ในป่ามีคนอยู่ในป่าลิง damage ไปซวยจัดครับแล้วก็โดนไปครับทางด้านของแฮนสเกนมิราเคิลไล่ต่อหรือเปล่าไม่ไล่แล้วฮะกลับไปตีโลชาต่อครับไหลยาวครับตอนนี้อาริแอน เอากระชากมาจังหวะนี้ครับผม RP โหลดมาพอดีด้วยครับผมเต็มข้อครับผมมามอบฮะอุ้ยสติหลุดครับผมอาริแอนครับจะเอาโลชาให้ได้ผมจะปวดโลชาได้ตายหมดครับตายคู่ครับ โอ้ย เอมเบอร์กับฟินิกครับไปอีกฮะ RP โหลดมาพอดีครับเมื่อกี้เห็น 1 2 ครับโอ้โหมา นับถอยหลัง 3 2 1 แล้วแตกพ่ายผมและเอจิสครับ อยู่ที่นั่นมิราเคิลฮะ GS ล่อซื้อครับผม GS ล่อซื้อครับ ล่อซื้อโคโน3หลุดไป1ครับผม GS ตายกระชากเข้าข้างด้านโคโนแล้วกันครับ ยังไงต่อ RP จับรวบไป2ครับผมแล้วไอผ่านมาโคพายโกเลมครับลิง damage 3ละลายหมดแน่นอนครับผมพี่น้อง เรียบร้อยฮะ ตายสามว่าตัวคอของอาริแอนครับแลก support ตัวเดียว Oh no holy moly ดาวกระเดล stun เปิดวอลล็อกครับผมขวัญใจมหาชนวอลล็อกบอกขอลิง damage ก่อนตายแล้วกันครับผม แล้วไซโคนลงไฟหนึ่ง step ผมวีฮาโดนเปิดครับอ้อมมาได้สวยครับอาริอันรอบนี้ตัดไปสองครับ ถอยกันหมดแล้วทางด้านนิกมา ไมค์คอนโทรครับสไลด์ไปโดนเลมแนนไล่กระโดดมาผูก ถึงไหม ถึงไหมน่าจะถึง โอ้โหผูกไม่ติดครับผม เอาละครับอ้อมดีครับแต่นี่แหลมฮะ บิงไป stun หรือเปล่าเอ้ย แต่เขามี Aegis อยู่ครับ ด้านนี้โอ้โหจะ warp โดนสกีเวอร์กระชากไปครับมีออฟเซอร์วอร์อยู่ high ground ตรงนี้ครับยังไม่ลืม ในแมนเราลงไว้ครับมิราเคิลไล่ต่อลิมดักหน้าอยู่ดากเดล stun ล็อกที่ได้เจียนละลายครับผมเจอจิ้มนะจากด้านลิมเองเฟนกริฟจับล็อกไว้ผมทางได้มิราเคิลโดนเข้าแล้วครับ โดนเข้าแล้วโอ้โหยังไม่ตายผมแล้วก็ไนแมร์ save ตัวเองไว้ก่อน มิราเคิลถอยซิลิเชนล็อกมิราเคิลไว้ครับ จากคีโร่กำลังจะเกิดครับโดดมาเอาไหมเอาไหมเอาบอสหรือเปล่าล่ะใส่หนักเลยฮะใส่หมักไปเลยครับผมลด damage มาสกีเวอร์กระชากมาต่อ Aegis หมดพอดีครับผมดอกนี้ Aegis หมดบอกเลยว่าสวยดอกนี้เลยว่าสวยจัดครับผมโอ้โห มาโคพลายมาแตกพ่ายบอลแล้วลิง damage มาผมโกเลมยัดกันต่อฟินิกซ์ซันจากวงนอกไปทางด้าน MNG ผมโดนลิง damage แล้ว RMN เรียบร้อยผมเอาละครับทางด้านตัวของฝั่งวีฮาโดนครับหรือเปล่าไอ้ไซคนพยายามจะหลบไม่พ้นแล้วตายไปอีกครับผม ของแท้มาแล้วฮะ แทรปมองเห็นได้มิราเคิลครับ โกเลมยัดลงเลยแล้วไอ้ผ่านลงครับใส่เต็มๆครับผมกระโดดได้หรือเปล่าเอ่ยทางด้านนี้ก็เบบี้ครับ แล้วซันเลเปิดไปเอ้าทางด้านมิราเคิลละลายครับผมงานยาวผมเจอซันเลกวาดครับแล้วฟีนกริปจับล็อกไว้ผมเจอซุปโป่งจากด้านข้างครับผมเซตคอมโบไม่ดีเปล่าแล้วทางด้านจีเอสตายผมมาโคไพลงเย้าต่อลุมออินใส่ด้านวีฮาไม่รอดครับผมตายสามครับ แล้วเปิดไปซุปเปอร์โนวาครับ ด้านนี้ไนแมร์อัดไปที่โกเลมครับ ตีโกเลมทิ้งไปก่อนฮะโกเลมรีเลือดไวจัดตีไม่เข้าไล่ตามต่อที่นั่น RMN ครับผมไม่ได้จริงๆครับรีเฟชเชอร์และตายไปอีกหนึ่งศพครับ ฟินิกก็มีไข่จากวงนอกโคโนไปเต็มๆผมรอบนี้เปิดสกอร์ได้เบมและซันเลฮิวให้ครับผมตีไม่เข้าหรือเปล่าลิงก์ดาเมจไปโกเลมยัดกันต่อผมอาพีจับรวบมาผมใครล่ะจะอดใจไหวเทมพลาตายผมและเอจิตเป็นของด้านไบคอนโทรสแนชไปครับ ตามฝ่ายมิลเลอร์ก็ตายเหมือนกันและอัพพีเวลครับลงไว้ครับหลุมนรกยังไงต่อไบคอนโทรครับมีเอจิตอยู่เล็มนั้นบีบเข้าไปหมดเสียในเอจิสครับ ทางฝั่ง IMN ครับผม รอลิงก์ดาเมจกันก่อนหรือเปล่าเอ่ยครับ V5GH เข้ามาสู้กันด้วยสกิลจับล็อกครับผมก๊อปปี้ฟีนกรีบาวจากด้านตัวของเบรนนั่นเองครับ GH ล็อกเน้นๆไปแฮสเกตไม่เราเจอเฟดโบเข้าไปฮะเรียบร้อย เปิดมาไอ้ผ่านครับผมลงเต็มข้อพอดีครับสุดระยะสกิลว่ากระชากไปเกตครับผมตายอีกหนึ่งครับ FNG ไมค์คอนโทรสั่งลุย จับยกมาครับผม ไอ้ผ่านเปิดไปครับทางด้านเอสโบยังไงต่อ BKB สวนกันโคโนข้อไปแล้วผมเอาติดฟินิกเดอร์ข้ามฟินิกครับผม ยังไงต่อฟีนกรีจากวงนอกไป RP จับรวบมาแล้วโกเลมหนึ่งครับผมรีเฟซไปครับมานาพอหรือไอเบนครับโกเลมสองครับผมอภิดามารุทางด้านลิมครับผมจิ้มใส่ไมคโทไมคโทถอยหรือเปล่าเอ่ย ลิมถอยได้ไหมลิมเจอโกเลมโบกตายครับผมและนี่ครับด้านหลังมาครับเอสโฟเอสโฟเจอกระชากไปสกีเวอร์ผมโดนดูไปพี่เข้าหวดยับเอสโฟโดนดิซาไปยิงไม่ออกและตายครับทีมไวฮะ ทีมนิกมาไม่ตายสักตัวครับ และชีตยังไม่ได้ปั๊มด้วยครับเจอ2อามิดามารู้ไป RMN ซื้อเกิดมาหนึ่งครับผมเป็นเอมเบอร์เทมปราซื้อเกิดได้ครับ รอบนี้ BKB ไม่มีด้วย โอ้ gosh เคลือบบ้านได้ครับผมสกีเวอร์กระชากมาไม่ติด
Radiant's middle. Jex thinks Radiant's bottom tower is about
ล่อซื้อก็มิราเคิล ซิเล็กเชนดิลิงเคนครับผมทามเนชั่นไปเอามิราเคิลโดนยิงตายว่ากระชากซีเวอร์มากินชีได้ทันครับผมแล้วก็ยังไงต่อฟรีเกมย้ำต่อทางด้านลิฟแทงมิราเคิลมิราเคิลโดดออกได้อีกทีครับผมสเตตันรีซีแทนหรือเปล่าแล้วก็ปาดมาครับชีวการไหลกันต่อซุปเปอร์โนวาขั้นไว้สงครามคนอื่นอีกทีอาร์พีรวบไปใส่ด้านลิฟผมแต่ลิฟยิงสู้อีกครับผมทางด้านมิราเคิลผมเจอไปแตกพ่ายสามครับ ดันด้านบนต่อเอ เดินผ่านครับผมทางด้านโอของ trap เต็มไปหมด
Dire's top tower is under attack.
ตี trap ทิ้งกันไปฮะตี tower ด้านบน ออกฮะ
Did Radiant's bottom tower just fall?
ล่าง GS ดัน creep มาสูงครับ
That.
ฝั่งนี้โผล่กลางก็มีละเคิล
Ember strength.
ตี trap ครับเคลียร์ trap ไมค์คอนโทรลถือเจ็บ ไมค์คอนโทรลก็ของไม่มีฮะมีแค่ RP รวบ มัง กี้คิงบาร์มา
Dire's top tower has some radiant shaped problems.
ส่งครับ เร่ง ฟาร์มเอามังกี้คิงบาร์หรือเปล่าแล้วก็นี่ครับโกเลม
Radiant are scanning friends.
โกเลมโรชาน smoke สวนไหมฮะ มีละเคิลกระโดดเข้าใส่โคโนครับผมมาได้หนึ่งครับผมตีดาวก็ไหนไม่เข้าครับผมงานยาวครับตอนนี้โคโนไปแบบเงาๆกระโดดถอยกลับครับผมเสียโคโนไอผ่านล็อกเรดิโกไปฮะฟีดกรีฟใส่ด้านไมค์คอนโทรลย้ำต่อลิงก์ damage กันไปครับใครจะอยู่ใครจะไป damage เหมือนจะเหนือกว่าหรือเปล่าไอเวนครับโกเลมโกเลมยัดลงต่อออินไปแล้วครับตีครับผมตีไข่ไม่เข้าผมไม่ใช่ฮีโร่ไทยครับผมวันนี้ใส่คนขึ้นหลบกันไว้ผมแตกพ่ายผมนิกป้าครับทางด้านตัวของฝั่งนิกป้าแตกสามผมออิน skill ไปหมดแล้วก็ยืนดีกว่าครับอาริแอน reposition กันไปแล้ว GH ครับผมก็โดนจิ้มทะลุไปตายผมหมดดงครับ น่าจะมีเกม4ฮะ น่าจะมีเกม4ครับผม เอาละฮะ มันไม่เป็นเหมือนเก่าครับผม BKB ตี DK ไม่เข้าแน่นอนครับไปครอบอย่างเงี้ย
Under attack.
เห็นกลาง Gaming ครับนิโกเบบี้ เช็คก่อนครับว่าฝั่งตรงข้ามมีซื้อเกิดหรือเปล่า
Dire's top tower has some radiant-shaped problems.
ไม่มี ฮะ ไม่มีก็กรุ๊ปกันเอ็นกลางเลยครับ
Want their middle tower to fall?
เอาละ ฮะ ราตรีนี้ครับยาวไกลแน่นอน
Is Dire going to Radiant to fall?
timing BKB มานี่รู้เรื่องเลย
Radiant's top tower is under attack.
ทีมไว้สองรอบนี่รู้เรื่องเลย
Dire's middle tower has fallen.
ไม่ได้ RP ครับก่อนปิดเกม
Do Radiant want their middle tower to fall? Radiant
ไม่ทันแล้วผมโกเลมเข้าไปตีบ้านครับอาริแอนครับผมก็ชนะไปครับในเกม3 GG ลุ้นนานผมวิ่งไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง ไม่ไหวปวดสี่